กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ พบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าว เป็นประจำเช่นเดิมนะครับ มาติดตามสถานการณ์ข่าวด่วน ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายเหตุการณ์นะครับ ทั้งภายในและก็ภายนอกเกิดขึ้นกับคนไทยทั้งประเทศนะครับ ช่วงนี้ทั้งเรื่องสถานการณ์ต่อเนื่องจากไทยกัมพูชานะครับนะก็ยังไม่รู้ว่าสิ้นสุดเนี่ยจุดจบมันจะไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับนะ แล้วอยู่ๆก็มีเหตุการณ์อื้อฉาวเกิดขึ้นในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครต้องบอกว่าบัดซบนะบัดซบที่สุด นะเลวร้ายที่สุด ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ แล้วก็ปปงนะครับว่าจะยึดทรัพย์ตรวจสอบเส้นเงิน แล้วก็ดำเนินคดี นะเอาผิดเจ้าหน้าที่ ราชทัณฑ์ซึ่งพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย มากน้อยแตกต่างกันไป 20 กว่าคนนะครับนะตั้งแต่ผบ.รองผบ.ลงมาถึงเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวก็รอติดตามข่าวสารกันเพิ่มเติม ในขณะเดียวกันก็ต้องติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ แล้วก็น้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะที่ หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้นายกรัฐมนตรี รวมไปถึงจิตอาสาพ่อแม่พี่น้องประชาชนทหารก็ จัดกำลังกันไปเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่กำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์อุทกภัย ว่ากันว่าอาจจะเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับ ของหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ แต่วันนี้ผมมาเจอคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ อยากจะอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง เป็นเรื่องใหญ่มากๆที่รัฐบาลเองก็ มี action น้อยนะครับ แม้ว่าสื่อมวลชนเนี่ยนะครับจะช่วยกันนำเสนอข่าวว่ามันมีคนไทยเนี่ยถูกสังหาร อย่างทารุณกรรมในปอยเปตประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นรายที่ก่อนหน้านี้นะเป็นรายที่ 5 ในรอบ 30 วัน หลังๆมานี่มันโหดขึ้นนะครับ เพราะว่าไอ้บอสจีนเนี่ยมันพูดชัด บอสจีนมันบอกว่าฆ่าทิ้งไปเลย เพราะว่ารัฐบาลมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว โอ้โห ฟังแบบนี้นะครับ เหมือนกับตบหน้าเลยนะ คือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ย หยามน้ำหน้ารัฐบาลไทยขนาดนี้แต่รัฐบาลไทยก็ทำเหมือนกับไม่รู้ไม่ชี้ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็ออกมาให้สัมภาษณ์เบาๆ บอกว่าเดี๋ยวก็จะช่วยประสานในการส่งศพกลับมา มันไม่ได้ส่งศพสิครับตอนนี้เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลามันสังหารนะ มันก็จะพยายามอำพรางศพ อำพรางคดีนะว่าเป็นอุบัติเหตุบ้างล่ะพลัดตกจากที่สูงบ้างล่ะนะครับ แต่หลังๆมานี้พอมันเห็นว่ารัฐบาลไทยแม่งไร้น้ำยา มันก็เลย ช็อตไฟให้เลย ทุบตีด้วยเหล็กช็อตไฟเลยทรมาน ให้เสียชีวิตไปเลย แล้วตอนนี้นะไอ้แก๊งสแกมเมอร์ของเขมรเนี่ยนะครับ มัน มี การเปิดบริษัท รับ กำจัดศพ แบบหายสาบสูญไปเลยเอาไปเผาทิ้งอ่ะ ศพละ10,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือศพละ 300,000 บาท เป็นยังไง เป็นยังไงคุณผู้ชมครับเท่ากับว่าจนถึงณขณะนี้เนี่ย นับย้อนหลังประมาณ 30-40 วันเนี่ยนะครับมีคนไทยเสียชีวิตที่ปอยเปตกัมพูชา6 ศพแล้วครับ รายล่าสุดคุณผู้ชมครับถูกเปิดเผยโดยนี่แหละครับศูนย์ช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนภาคตะวันออกนะครับบอกว่าคนที่เสียชีวิตรายล่าสุดเนี่ยเป็นหนุ่มชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับชื่อว่านรงค์กั้มหรือว่านายดอนเป็นชาวอำเภอแม่อาย สาเหตุการเสียชีวิตก็คือถูกทำร้ายช็อตไฟฟ้า แล้วก็ทรมานจนเสียชีวิตนะครับโดยทางศูนย์ช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนภาคตะวันออกบอกว่าคือตอนนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วคือ ตุยแน่นะครับต้องมาลุ้นกันว่าจะเจอร่างของน้องหรือไม่แล้วตอนนี้ร่างไปอยู่ที่ไหน ใครรู้จักกับน้องหรือว่าเคยร่วมงานทักส่วนตัวได้ อยากได้ข้อมูลจริงเพิ่มเติมอีกหนึ่งศพที่จบชีวิตในกัมพูชา ขออนุญาตครอบครัวนะว่าจะขอลงรูปเพื่อตามหาความจริงแล้วก็ตามหาเพื่อนสนิทที่โดนกระทำเช่นเดียวกันส่วนเพื่อนสนิทของน้องถ้ายังมีชีวิตอยู่และตอนนี้หายไปจากในพื้นที่บัวไลก็ยังไม่ทราบชะตากรรมเช่นเดียวกันนะครับเป็นไงคุณผู้ชมคือมีคุณผู้ชมถามว่า แล้วพวกนี้มันไปทำไมก็เอาง่ายๆเลยนะครับไม่ถูกหลอกนะก็อยากจะไปทำงานกับแก๊งสแกมเมอร์ อันนั้นก็เป็นปัญหาทั่วทั้งโลกไม่ได้มีแค่ไทยนะครับ จีนก็โดนหลอกมาเกาหลีใต้ก็โดนหลอกมา จะบอกว่าสมัครใจหรืออะไรก็ตามแต่อันนั้นเป็นปัญหาของเขาเข้าใจไหม แต่ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยดูปัญหาให้เข้าใจก่อนก็คือ วันหนึ่งเนี่ยมันมีองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ปลายจมูกประเทศไทยแม่งอยู่ปอยเปตนะอยู่ห่างกันแค่กำแพงกั้นนะ แล้วมันสามารถมาล่อลวงคนไทยแล้วก็ฆ่าทิ้ง นะ ศพที่1ศพที่2ศพที่3อันนี้เดือนเดียวนะครับ6ศพนะครับ นะถ้าคุณผู้ชมยังมองปัญหานี้เนี่ยว่าแล้วไปทำไมแล้วไปทำไม โอ้คือพูดแบบนั้นมันไม่ใช่การแก้ไขปัญหานะครับ ตอนนี้รัฐบาลไทยแม่งอ่อนแอหน่อมแนมจนองค์กรอาชญากรรมพวกมาเฟียพวกทุนสีเทาเนี่ยนะครับมันบอกเลยว่ารัฐบาลไทยทำอะไรมันไม่ได้ นึกออกใช่ไหมครับ เกาหลีใต้เนี่ยคนเขาเสียชีวิตคนเดียวนะครับเขาสั่งสอนในพวกนี้เนี่ยถึงขนาดบุกเขมรเลยนะครับ เขาต้องตัดวงจรอุบาทเขาต้องการแสดงให้เห็นว่ากูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะ ประเทศกูเนี่ยมึง กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะเข้าใจไหม ก็นั่นคือเกาหลีใต้แต่ของไทยเนี่ยนะครับถ้ารัฐบาลขนาดคนโดน ล่อลวงไปเสียชีวิตเนี่ยนะรัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรหรือทำอะไรไม่ได้นะครับไอ้พวกมิจฉาชีพมันก็ได้ใจสิ มันก็ยิ่งกระหน่ำโทรแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็ยิ่งหลอกลวงคนเป็นบัญชีม้า มันก็จะทำมากกว่านี้เข้าใจป่ะ คือ องค์กรอาชญากรรมคือถ้าคุณผู้ชมมองปัญหานี้ว่าไปทำไมไปทำไมไปทำไมแล้วไปทำไมอ้าวอันนั้นก็เรื่องของมันนะเข้าใจไหม นั่นเป็นเรื่องของมันแต่สิ่งที่กำลังบอกเนี่ยก็คือ องค์กรโจรข้ามชาติมันจะยิ่งเหิมเกริมมันจะยิ่งหลอกคนไทย มากยิ่งขึ้น มันก็อาจจะหลอกเกาหลีใต้น้อยลงเข้าใจป่ะเพราะว่ามันกลัวเกาหลีใต้ไงเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม ถึงขนาดมันฆ่าทิ้งเนี่ยไม่ส่งศพแล้วเอาศพไปเผาจ้างกัน300,000ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งไม่เห็นรัฐบาลทำหาเลย มันก็จ้องประเทศไทยเลยเพราะรัฐบาลแม่งอ่อน อ้าวมันก็เฮ้ย ไอพอไป ทำกับสหรัฐมากๆเข้าแม่งสหรัฐแม่งแบนเว้ยขึ้นแบ็คลิสต์เว้ยนะโดนหนักเว้ยสหรัฐแม่งไม่ยอมเว้ยมันก็กลัวไง มันก็เริ่มไม่ทำสหรัฐพอมันทำเกาหลีใต้ปุ๊บเฮ้ยกูทำเกาหลีใต้แม่งคนเดียวเว้ยแม่งส่งคนมาเลยบุกเข้ามาอยู่ไม่สุขทำมาหากินลำบาก ไม่เอาแล้วเว้ย เฮ้ยพอหลอกคนไทยเว้ย แม่งรัฐบาลมันไม่เห็นทำหาเลยเราเลยเว้ยฆ่าทิ้งยังไม่เป็นไรเลยเอาศพไปทิ้งยังไม่เป็นไรเลยเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้น พอถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะหลอกคนไทยหนักขึ้นที่สุดในโลกอ่ะ เอ้า ก็รัฐบาลไม่เห็นทำอะไรมันได้ <laughs> มีคุณผู้ชมมาถามว่าแล้วไปทำไมอ่ะก็เรื่องของมันผมย้ำนะไอ้คนที่ไปเนี่ยก็เรื่องของมัน แต่การที่รัฐบาลเราเนี่ยทำได้เท่านี้เนี่ย มันก็จะทำหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น คนที่รับกรรมรับเคราะห์ก็จะเป็นคนไทย อยู่ที่ว่าคุณจะโดนเมื่อไหร่ ดีไม่ดีอีกหน่อยแม่งข้ามมาอุ้มคนไทยอ่ะคุณคิดดูดิ อ่ะ ถ้ามันเหิมเกริมถึงขนาดที่ว่าอีกหน่อยอ่ะมันข้ามมาอุ้มคนไทยเลยอ่ะ เอาข้ามมาเลยแล้วอุ้มแม่งออกไปเลยเป็นคนเนี่ย อุ้มไปอยู่ที่ปอยเปตเอาไปขังไว้บังคับมึงเปิดบัญชีมามึงสแกนหน้ามึงทำมามึงอะไรเงี้ยแล้วจะทำยังไง ทีนี้ไม่ได้แบบสมัครใจไปแล้วนะไม่ได้โดนหลอกนะทีนี้แม่งอุ้มไปเลยจะทำยังไง เอาผมถามจริงอ่ะ เข้าใจป่ะคือองค์กรอาชญากรรมเนี่ย การที่มันยิ่งทำแล้วมันยิ่งได้ใจแล้วมันยิ่งพูดถึงขนาดที่ว่าทำไปเลยรัฐบาลมันทำอะไรไม่ได้เนี่ย นะ อันนี้จะเป็นมองว่าเป็นปัญหาส่วนบุคคลอย่างหรือจะมองเป็นปัญหาของภาพรวมละของสังคมละนะเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ยิ่งรัฐบาลไม่ทำหาอะไรเนี่ยนะว่าตามตรงนะเนี่ยศพที่6เดือนเดียวนะครับ6ศพ เดี๋ยวสถิติมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นละ มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆก็คือไม่เห็นทำอะไรไง ไม่เห็นใครทำอะไรไง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปนะครับประเทศไทยก็จะ เป็นอันดับหนึ่งแหละ ที่แก๊งสแกมเมอร์มันจะหลอกเพราะว่าหลอกง่าย เพราะหลอกง่ายรัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วฆ่าทิ้งได้ง่ายด้วยนะ คือผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยเขาจะทนแบบประเทศไทยหรือเปล่า ประเทศไทยแม่งอ่อนที่หมายเลยคือดูเกาหลีใต้เนี่ยตายคนหนึ่งเขา ไม่เอาแล้วนะ คือคนเดียวนี่เขาโอ้โหไม่ได้แล้วนะ เป็นเดือดเป็นร้อนเลยนะ อันนี้แม่ง6 ศพในเดือนเดียวอ่ะ6 ศพในเดือนเดียวรัฐบาลแม่งยังไม่ อือไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะ ไม่กล้ากับเขมรไม่กล้ากับแก๊งสแกมเมอร์และที่สำคัญก็ทำได้เท่านี้เหรอ รัฐบาลชุดนี้ นะ เราก็ต้องพูดกันให้ชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ นะ มันฆ่าคนไทยทิ้งกันแบบโอ้โหนะสุดๆเลยนี่คือข่าวด่วนข่าวล่าสุดและก็เป็นข่าวใหญ่อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมต้องเอามานำเสนอตอกย้ำแล้วก็ ให้คุณผู้ชมนะครับช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อออกไปด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะกลายเป็น เป้าหมายของแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ นะมันจะหมายหัวประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าหน่วยงานภาครัฐแล้วก็รัฐบาลของไทยเนี่ยอ่อนแอเหลือเกินนะครับช่วงท้ายของรายการหากชื่นชอบผมยุคนก็สามารถอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับวันนี้มีแหนมของยุคนนะสนใจพิมพ์ว่าสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความเข้ามาได้เลยครับ สินค้าขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจีนส้มนะครับจีนส้มชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมา3 ปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับ1ชุดนี่จะมี10 ชิ้นนะ10 ชิ้น150 บาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ2 เม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะ150นะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละ150อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจพี่เขาว่าสนใจเข้ามาเนี่ยกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนู2 เม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง10 ชิ้นอ่ะ นะเงิน150 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมาก แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดู ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ เห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเลยเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขาย